สวัสดีค่ะพบกับช่าง Buabucha Hahay ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจบ้านป๊อปปี้กันต่อนะคะ เป็น อี พี ที่สามค่ะ
บัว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 
อ่า
ตื่นเร็ว
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงดังที่ห้องของบัวบัวด้วยล่ะ
จริงเหรอ
ก็เลยตกใจรีบมาหาบัวบัว พอขึ้นมาที่ห้องอ่ะ ก็เจอสิ่งนี้ล่ะ มาดูกัน
หา ทำไมถึงมีกล่องสมบัติมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ใช่ เราลองเปิดดูไหมอุ๊ยจะเปิดไม่ได้ล่ะ
เปิดไม่ได้จริงๆ
งั้นเราต้องหาอะไรบางอย่างมาเปิดกล่องตรงนี้กันแล้วล่ะ บัวบัว
โอเคล่ะ
มาเร็วเรามาหากันเร็ว เปิดตู้ดูก่อนเหรอ
อ้าวไม่มีเลยนี่
ไม่มีอะไรเนาะ เอ๊ะแล้วมันมีอะไรที่พอจะเปิดได้หรือเปล่าเนี่ย
ฮะมีอยู่บนข้างบนนี่
ข้างบนเหรอคืออะไรเหรอบัว
เป็นเหมือนภาพเจ้าบันโซบันนี่
เหรอ มีอะไรอยู่ข้างในล่ะครับ
มีกุญแจ
เดี๋ยวเรากุญแจไปเปิดสิ
หรือ
เปิดได้แล้วฟิงโอ้มีบันไดลงไปด้วยล่ะ
เดี๋ยวฉันจะลองไปสำรวจข้างล่างดูนะหนอนนอน
ได้เลยบัวบัวระวังตัวด้วยล่ะ เดี๋ยวหนอนน้องจะดูแลข้างบนบ้านของเราเองนะบัวบัวระวังตัวนะ
โอเค ไม่เป็นไรล่ะ โอ้ Mommy doesn't like it.
มันนี่ไม่ชอบคนแปลกหน้า <laughs> เจ้าเป็นใครกัน บังอาจมารบกวนเวลาของมัมมี่เหล่าเล็ก เข้ามาในบ้านของเขาได้อย่างไร แต่ก็ดี เพราะไม่เคยมีใครเข้ามาและเล่นเกมกับฉันมานานแล้ว <laughs> มาเล่นเกมกับฉันสักตั้ง ถ้าอยากจะออกจากบ้านของฉันละก็
เข้าใจแล้ว ถ้าฉันเล่นเกมกับมามี่ผ่าน ฉันก็สามารถจะออกไปได้ ติด Player Hand แล้วค่ะ
ดีมาก <laughs> เกมแรกที่จะเล่นกันเรียกว่าเกม Color Memory คือเจ้าจะต้องจำสี เดี๋ยวฉันจะบอกสีชื่อของสี แล้วเจ้าจะต้องกดสีให้ถูกต้อง ถ้าเจ้ากดไม่ถูกต้อง เจ้าจะพบกับบันโซบันนี่ ที่จะมา jump scare เจ้า <laughs> พร้อมแล้วหรือยังจ๊ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ Red green green
Red green green
White orange black brown
White orange black brown
Blue red green pink brown black
Blue red green pink brown black
White black black green brown orange pink green red
เมื่อกี้หนูโดน jump scare นะคะ เดี๋ยวหนูต้องเล่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอนสุดท้ายเลยนะคะ
Orange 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 brown red green
Orange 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 brown red green
โย
เย้
เก่งมากนี่เจ้าหนู เจ้าสามารถชนะขุนพลของข้าคนแรกได้ บันโซบันนี่ เก่งซะแล้ว เอาละ ไปด่านต่อไปได้ <laughs> ด่านต่อไป คือด่านที่จะต้องตอบคำถามกับเจ้าฮักกี้วักกี้ เจ้ามีโอกาสตอบคำถามให้ผิดได้เอ้ยให้ถูกได้แค่สามครั้ง ถ้าเจ้าตอบผิด จะเป็นยังไงหรือฮักกี้ ฮักกี้ ฮักกี้ โอเค เออนั่นแหละทุบลงไป ใช่ ตอบผิดครั้งที่สองทุบลงไป ใช่ ฮักกี้ดีมาก ตอบผิดครั้งที่สามทุบลงไปอีก นั่นแหละ เจ้าถึงแพ้เข้าใจยัง เอาละ มาเริ่มเกมกันได้ คำถามแรก เป็ดอะไร ชอบอยู่ในสวน
เป็ดปักกิ่ง
ถูกต้อง
เย่ปิว
โอ้ ยถูกไปหนึ่งข้อแล้ว มันนี่ลองเล็กเสียวตกจังเลย โอเค คำถามต่อไป ถ้าขับรถอยู่ในกรุงเทพ แล้วเจอทางสามแยก คันที่หนึ่ง เลี้ยวซ้าย คันที่สอง เลี้ยวขวา แล้วคันหลังทำอย่างไร
ก็ต้องเกาอะสิ
โอ้โห ถูกอีกแล้วโอ้ยปอ มามีลองเล็กเสียวตอบจัง โอเค ถ้าถูกอีกข้อแล้วก็ผ่านนะจ๊ะ คำถามอีกข้อ วันอะไร เขาไม่ให้สระผม
วันอาทิตย์
ผิด
ปิว
วันที่ไม่ให้สระผมคือวันพฤหัสบดี โอเค เอาคำถามที่ยากที่สุดเลยละกันนะ รับรองเจ้าตอบไม่ได้แน่ คำถามนี้มีอยู่ว่า หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
ว้ายถูกต้องแพ้ซะแล้ว
จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ ตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้น อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าป๊อปปี้จะสามารถออกไปจากบ้านของมัมมี่ลองเล็ก หรือจะกลายเป็นตุ๊กตาของมัมมี่ลองเล็กกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือกดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย